น้องชาวนครสวรรค์หวาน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  ดูทุกคนให้การตอบรับผมดีมาก เตรียมตัว ตัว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  พบกับพระเอกลิเกหน้ามนคนสุโขทัย แคนอติรุต สวัสดีครับคุณพี่คุณน้อง อ่า หนุ่มสาวชาวนครสวรรค์ หวานหวานหวาน หลายคนสงสัย เอ๊ะนี่ใครกัน ฮะอยากบอกตัวผมนั้น ชื่อแคน มีนามสกุลว่าเดอะสตาร์ วันนี้ AEON พามาพบกับแฟนๆ ไม่ต้องกดโหวตหรือว่าลงคะแนน พอออกจากบ้านมาแล้วตั้งสองปี จะโหวตตอนนี้ต้องเดอะสตาร์สิบ ขอโฆษณานิดๆรายการเข้ามาแรงแต่ในวันนี้น้องแคนจะมาแสดงร้องเพลง มีเพลงหลายแบบมาร้องให้ฟังแต่ขอเสียงกรี๊ดดังๆหนึ่งที โอ้โห จริงๆก็ต้องมีนะเตรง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  โอ้โห ขอบคุณพี่มากครับตอบผมคนเดียวเลยครับผม